สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เพื่อนพี่ๆที่น่ารักของนัชชานะคะ ในช่อง Channel natcha แปดสิบหก Tarot เนาะ วันนี้เราจะมาทำการ pick a deck หรือ pick a card หรือเลือกสัญลักษณ์นะคะ มีมาหมดเลยเนาะ วันนี้เราจะทำหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นของคุณน่ะ เขาจะกลับมาไหมในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ อ่า ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันเสมอให้กำลังใจด้วยกันดีๆ แล้วก็สนับสนุนคลิปของแม่หมอณัชชา รับชมรับฟังแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักเป็นกำลังใจให้กันสำหรับพี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ มีจิตสัมผัสตรงกันใหม่ ขอการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเพื่อจะได้เป็นอยู่ในช่องนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ ในคลิปของความรักความสัมพันธ์การงานการเงินเนาะแต่ละวันนะที่เราทำคลิปให้กับคุณนะคะ วันนี้เรามาเลือกได้เลยนะ ว่าวันนี้เราจะมี กองไพ่แล้วก็มี pick a card นะคะ ที่ตั้งจิตอธิษฐานเลือกมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลูกแก้วแล้วก็หินนะคะ หินสีกองที่หนึ่งคือสีชมพูกองที่สองคือสีฟ้า วันนี้มีให้เลือกสอง สองกองเท่านั้นนะคะ อ่ะเราแม่หมอก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนที่คุณนึกถึง คุณที่คิดถึงเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณไหม หรือจะเป็นไปในรูปแบบไหน ขอการเปิดเผยจากจักรวาล และก็อำนาจของไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิลนะคะ เป็นการช่วยเหลือคุณว่าคุณจะ มีแนวทางยังไงในการดำเนินของความรักความสัมพันธ์ การดูอาจจะเป็นดูเพียง guideline หรือเป็นไม่ได้เจาะจงดวงใคร อย่าอิน อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับกับการทำนายมากนักนะคะ เป็นการดูเพื่อ เป็น เหมือนความผ่อนคลายหรือเป็นแนวทาง ถ้ามันอะไรที่มันตรงหรืออะไรที่มันช่วยเหลือคุณได้ คุณก็อาจจะเก็บไปปรับ ในชีวิตของคุณ แต่ถ้าอะไรที่คุณดูแล้วคุณไม่สบายใจก็อย่าไปเครียดหรือซีเรียสกับสิ่งที่ทำนายไปนะจ๊ะ โอเค เริ่มกันได้เลยให้คุณตั้งจิตถึงคนคนนั้นนะคะ แล้วก็รับฟังคำทำนายได้เลยเนาะ โอเค กองหนึ่งก่อนเสมอ อ่ะ ไปกันเลยค่ะ ไพ่ออราเคิลไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวรอเปิด ตอน ที่จะไอ้นี่แล้วกันเนาะ อ่ะ ทีนี้ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไร คุณเจอสถานการณ์อย่างไร คุณเป็นอย่างไรในเวลาขณะนี้เนาะ อืม Five of Pentacles Page of Pentacles Eight of Swords King of Pentacles โอเค อ่ะ เดี๋ยวออกมา Two of Cups สิ่งที่คุณเป็นในเวลาขณะนี้ เหมือนคุณ กับความสัมพันธ์นี้เหมือนระยะคุณคบกันมาระยะหนึ่งหรือเป็นระยะที่ยาวนานก็ได้นะ เป็นเหมือนคุณรอคุณ ความรักของคุณเหมือนคุณอดทนกับความสัมพันธ์นี้มากๆ ตอนนี้มันเหมือนมาถึงจุดที่มัน เหมือนมันแห้งเหี่ยวหรือมันมันขาดหายหรือมันมันผ่านไปแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณก็อยู่ในสถานะที่มีความมั่นคงของชีวิตของคุณดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิก อ่าชีวิตการที่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนอ่ามีความมั่นคง คุณอยู่ในตำแหน่งที่มีความมั่นคงในชีวิตพอสมควรในเวลาขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือความรู้ความสามารถของคุณ จริงๆ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะในเวลาขณะนี้ คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น มีจิตใจที่มั่นคงขึ้นในการที่จะไปข้างหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ จริงๆ คุณก็พร้อมในระดับหนึ่งแล้วแหละ อ่า เหมือนคุณ แต่คุณเองก็อยากจะรู้ อยากจะ อ่า เหมือนอยากจะเคลียร์กับความรู้สึกหรือสิ่งกับคนที่คุณนึกถึงอยู่ แต่จริงๆ คุณก็รู้ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วเนาะในตามหัวข้อหรือตาม topic นี้นะ แต่จริงๆ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้ว คุณเองก็ไม่ได้หวาดกลัวกับสิ่งข้างหน้า ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นแบบไหนกับใครคนไหนหรืออย่างไร คุณก็พร้อมในระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน คุณเองก็มีการอ่ามีความมั่นคงในเรื่องของตำแหน่งในหน้าที่ของการงานหรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณก็มีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งนะ คุณก็มีความสุขอยู่ได้ในระดับหนึ่งด้วยตัวของคุณเองนะ ในสิ่งที่คุณเป็นในเวลาขณะนี้ ทีนี้เรามาดูค่ะว่า ตอนนี้เนาะเขาเป็นอย่างไรอ่ะเขาเป็นอย่างไรคนของคุณ เขาเป็นอย่างไรในเวลาขณะนี้นะคะ อืม Five of Wands โอเค อืม จริงๆเขาก็เหนื่อยนะกับสิ่งกับสถานการณ์ที่ ที่เป็นอยู่หรือสถานการณ์ที่เป็นกับคุณเนาะ เขาก็พยายามคุณกับเขาหรือตัวเขาเองน่ะพยายามที่จะประคองหรือพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้มามาระดับหนึ่งเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันมันก็ยื้อกันไม่ได้แล้วมันก็มีการจบไปแบบฉับพลันแต่ Tower มาบอกอย่างนั้นนะคะมันก็ต้องจบกันไปแบบฉับพลันเหมือนแต่ว่าจบทุกคนก็ต้องเริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆเหมือนเขาเองก็ต้องจบกับคุณเพื่อจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือไปใช้ชีวิตอะไรใหม่ๆเพราะว่าเหมือนเขาพยอ่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะเหมือนประคับประคองกันมาหรือเหมือนสู้เหมือนพยายามมาระดับหนึ่งแล้วแต่มันก็มึงมันมาถึงจุดที่ ต้องเปลี่ยนนะคะแต่จุดเปลี่ยนเนี้ยบางทีพวกคุณอาจจะไม่ได้ตั้งตัวแต่มันมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มันต้องจบกันไปแบบฉับพลันหรือมีเรื่องราวที่มันฉับพลันเกิดขึ้นในระหว่างคุณกับเขาเลยต้องต่างคนก็ต่างได้ต้องแยกย้ายหรือต้องต้องไปใช้ในชีวิตของตัวเองนะเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเขาก็แบกรับหรือคุณกับเขาก็แบกรับความรู้สึกหรือแบกรับกับความสัมพันธ์นี้มาเหนื่อยเหมือนทนไปอยู่ไปหรือทำอะไรต่อไปอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรจะดีขึ้นเหมือนมันต้องมูฟไปข้างหน้าหรือเผชิญไปกับสิ่งข้างหน้าที่มันที่มันอาจจะไปได้มากกว่า ที่มันจะไปได้เป็นความเป็นจริงของชีวิตได้มากกว่านี้ เหมือนเขาก็ต้องจำใจที่จะต้องจบมันหรือต้องเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันมีมันมีเรื่องที่มันให้พวกคุณแบบไม่ได้ตั้งตัวที่ต้องเลิกกันหรือที่ต้องห่างหายขาดหายกันไป แต่ในใจจริงๆเขายังรักคุณอยู่นะ รักคุณมากด้วย ยังมีความรู้สึกที่คิดถึงแล้วก็รักคุณมากๆ ในใจของในหัวใจของเขามีคุณอยู่ในใจเสมอนะคะ ยังมีคุณอยู่ในใจเสมอ และก็ยังรู้สึกว่าผูกพัน แล้วก็ผูกพันทางจิตวิญญาณ ผูกพันทางความรู้สึก ผูกพันกันมา ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำให้สิ่งที่เคยคบ เคยรู้จักกัน เคยเคยดีลกัน หรือได้พูดคุยได้คบหากันมาเนี่ยเขายังเขาก็ยังมีความรู้สึก เขาไม่เคยลืมความรักหรือความดีที่คุณมีให้กับเขาเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในขณะในขณะนี้ แต่มันแต่ถึงจะรักถึงมันจะอะไรขนาดไหนในใจใจก็ตาม เขาก็ต้องมุ่งหน้าแล้วก็มูฟไปข้างหน้าในสิ่งที่เขาเลือกแล้วนะคะ ในเวลาขณะนี้นะ ทีนี้แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะ อืม เขาเป็นยังไงอีกคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก อืมอืมเขาเศร้านะ ในสิ่งที่เขาเป็น เขาเศร้า เขาก็คิดถึงนึกถึง แต่เหมือน แต่เหมือนยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บ เหมือนยิ่งรักก็ยิ่งเครียด เหมือนยิ่งรักก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งนึก ยิ่ง ยิ่งนึกถึง ยิ่งนึกถึงคุณ ยิ่งคิดถึง ยิ่งรักคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งโหยหาคุณมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอ่อนล้าอ่อนแรงลงเท่านั้น เพราะว่าในความสัมพันธ์ของพวกคุณมันมีความลับอยู่นะคะ มันเป็นความลับ มันเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยหรือเป็นไปต่อกันได้ เพราะว่าความรักเนี้ยมันต้องอยู่กับความถูกต้อง อยู่กับความอยู่กับสิ่งที่มันชัดเจนหรือสิ่งที่มันถูกต้องนะ มันก็เลยมีการที่ต้องจบกันหรือต้องไปหรือต้องเลือกทางเดินที่ต้องไปต่อนะคะ เขาพยายามที่จะปรับชีวิตของเขาเพื่อจะให้ไปต่อได้นะ ตอนนี้ในสิ่งที่เขาเป็น เขาเองก็ยังนึกถึงคิดถึงและแล้วก็ยังเศร้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลาขณะนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเหมือนเขาก็พยายามที่จะแสวงหาแสงสว่างหรือในในทิศทางชีวิตของเขา คือมันต้องไปต่อในชีวิตของเขาเช่นเดียวกัน เพราะว่าถึงจะรักมากแค่ไหนถึงจะคิดถึงมากขนาดไหน สุดท้ายแล้วคือมันเหนื่อยอะค่ะ มันมันเศร้าหรือถึงถึงจะมานั่งนึกถึง ถึงจะมานั่งคิดถึงมาก ถึงจะมารักคุณมาก ความเป็นจริงมันก็เป็นไปไม่ได้ มันอยู่กับมันต้องอยู่กับความถูกต้องนะคะ โอเคละในสิ่งที่เขาเป็นเหมือนความรักเนี้ยมันอยู่ มันไม่สามารถเปิดเผยกับความสัมพันธ์ได้ เหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีเจ้าของหรือเป็นความรักที่ต้องห้ามหรือเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยอะไรกันได้ หรือใครคนใดคนหนึ่งมีเจ้าของเลยเนาะในสิ่งที่เป็น ก็เลยอาจจะไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือไปต่อกันได้นะคะอ่าแล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาจะได้กลับมาไหมนะคะ อืม เขาจะได้กลับมาไหมอืม โอเค ความรักเขายังมีอยู่นะ อืม อ่ะ ไพ่เด้งออกมา โอเค โอเคค่ะ อ่า ตื่นเต้น อืม แม่หมอเห็นแล้ว เขาอะก็รักคุณจริงๆแหละค่ะ ก็เหมือนรอคอยปาฏิหาริย์แล้วก็รอคอยความหวัง เหมือนอยากจะ อยาก อ่า ต้องการที่อยากจะกลับมาหาคุณ ยังคิดถึงหรือยังไปไม่ได้อย่างสุดสุดจิตสุดใจหรอกนะ ยัง ยัง ยังเศร้ายังคิดถึงคุณอยู่ แต่ก็ต้องจำใจที่จะต้องให้มันเป็นไปสถานการณ์นี้และเหมือนต้องปลดปล่อยในเวลาขณะนี้เหมือนยังไม่สามารถที่จะ เอ่อ มา มาประคับประคองหรือกลับมาในเวลาขณะนี้ได้ เหมือนความลับนี้เนาะ ถ้าคุณเรื่องของครอบครัวจริงๆ ถ้าเหมือนใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเคลียร์เรื่องครอบครัวหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของ เหมือนทุกอย่าง เหมือนแต่เหมือนคุณหรือเขาอะถูกปลดปล่อยในสถานะที่เป็นอิสระแล้วนะคะ ไม่มีพันธะผูกพัน ไม่มีใคร เป็นความ ความรักที่ชัดเจน เป็นความรักที่ถูกต้อง วันนั้น วันหนึ่งวันนั้นน่ะ คุณถูกเคลียร์ หรือถูกเคลียร์ริ่ง หรือถูกแบบ อ่า อยู่ในความรักที่มันชัดเจน อยู่ในความรักที่มันถูก ถูกที่ถูกทาง ถูกศีลธรรม หรือถูก ไม่ได้ไป อ่า ยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับคนใดคนหนึ่งที่มีเจ้าของ เหมือนทุกคนมันถูกปลดปล่อย หรือแบบว่าต่างคนต่างเป็นอิสระอะค่ะ เขาเป็นอิสระ คุณเป็นอิสระต่าง วันนั้นน่ะที่ไม่มีพันธะแล้วอะไรแล้วนะคะ เขาจะย้อนกลับมาหาคุณนะ เขาจะย้อนกลับมาหาคุณ จะมาสานต่อกับความสัมพันธ์นี้ แต่ไม่ใช่เวลาขณะนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนในสิ่งบทบาทที่มันมีเรื่องจบหรือเรื่องที่มันเป็นไปอยู่ เหมือนอย่างที่แม่หมอพูดไป ถ้าวันหนึ่งที่เขาจะย้อนกลับมา หรือสิ่งที่เขาจะกลับมาหาคุณ นั่นก็คือว่าต่างฝ่ายต่างจะต้องเป็นอิสระอย่างแท้จริงนะคะ อยู่กับความถูกต้อง อยู่กับการ อยู่กับความรักที่ อ่า เหมือนอยู่ในแนวทางของความยุติธรรม หรือความแนวทางของความถูกต้อง เหมือนในความรักนี้ไม่สามารถ ตอนนี้มันไม่สามารถประคับประคองอยู่กับความลับได้แล้วนะ มันต้องอยู่กับความถูกต้องเท่านั้น ที่แล้วทุกอย่างก็เลยต้องเลือกเป็นทางนี้ แต่ในใจจริงๆแล้วเขารักคุณมากนะ เขายังคิดถึงนึกถึง เขายังเห็นว่าคุณน่ะ เป็น เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่เพอร์เฟกต์ในสายตาของเขา เป็นผู้หญิงที่แบบว่า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ถูกใจเขานะคะ อ่า อืม นั่นแหละค่ะ วันหนึ่งเขาจะกลับมา contact คุณ หรือวันหนึ่งเขาจะกลับมาคุยกับคุณนะ หรือการที่เขาอาจจะกลับมาคุยกับคุณ อาจจะเป็นการให้คำปรึกษาหรือการในฐานะของเพื่อน ในฐานะของกัลยาณมิตรกันเท่านั้นนะคะ ยังไม่สามารถที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนเดิมได้ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องอยู่ในความชัดเจนแล้วในเวลาขณะนี้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งทุกคนถูกปลดปล่อย ทุกคนถูก เป็นอิสระแล้วค่ะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle อยากจะช่วยเหลืออะไรคุณนะคะ ไพ่ Oracle นะที่คุณได้นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าถึงจะเป็นคำว่าฮันนีมูน จริงๆแล้วน่ะ คุณน่ะ พวกคุณน่ะมีความผูกพันทาง มีความผูกพันกันมากนะ แล้วก็มีความรักให้กันมาก แต่ว่าตอนนี้มันมันยังไม่ใช่เวลาของพวกคุณ เหมือนพวกคุณจะต้องออกไป ได้ไปเรียนรู้หรือไปใช้ชีวิตต่างคนต่างได้ไปตามหาแสวงหาหรือได้เรียนรู้ชีวิตของตัวเองจริงๆว่าพวกคุณต้องการกันจริงๆไหมและต้องไปเคลียร์ให้อยู่ในความถูกต้องนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ อ่าไพ่ Oracle หรืออยากจะบอกคุณว่าเหมือนตอนนี้ให้คุณอะ ไป enjoy หรือออกไปท่องเที่ยว หรือไปอยู่กับตัวเองออกไปใช้ชีวิตผ่อนคลายนะคะปลดปล่อยผ่อนคลาย ออกไปอยู่กับสถานที่ใกล้น้ำหรือออกไปเที่ยวออกไปอยู่กับเพื่อนๆนะคะ จะทำให้คุณอ่า มีสถานการณ์หรือผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ในความรู้สึกตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ให้คุณฟังคำแนะนำของหัวใจของคุณ ฟังเสียงเรียกร้องของจิตวิญญาณหรือความรู้สึกจริงๆในภายลึกของภายในใจของคุณนะว่าคุณคุณสามารถทำตามลางสังหรณ์ของคุณได้เลย คุณรู้เรื่องราวดีที่สุด เมื่อคุณตกตะกอนด้วยด้วยเซนส์ของคุณด้วยลางสังหรณ์ของคุณนะ โดยที่ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองนะคะ นั่นแหละคุณจะพบทางออกและไปต่อได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เนาะ และก็ให้คุณมีความเชื่อ ให้คุณมีความเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจนะว่าจริงๆแล้วน่ะ อ่าคุณเป็นคนที่แบบว่ารักใครรักจริง หรือเป็นคนที่แบบว่าทุ่มเทกับความรัก เนาะและทีเนี้ยเมื่อคุณมีความรักที่แท้จริงหรือคุณ ถึงคุณจะพลาดกับตรงเนี้ยมันเหมือนความรักครั้งเนี้ยเป็นประสบการณ์สอนคุณนะคะเป็นประเป็นประสบการณ์สอนคุณว่าสิ่งที่ผ่านมา ความรักครั้งเนี้ยว่าหรือทำอะไรลงไปอะไรมันอาจจะแย่หรือมันอาจจะไม่ดีหรือความรักครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณ fail คุณ down คุณแย่ แต่อย่าแต่อย่าฝังตัวเองอยู่กับความรู้สึกตรงนี้นานนะคะ เหมือนให้ อ่าให้เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์สอนตัวคุณนะ เป็นประสบการณ์สอนตัวคุณ เพื่อจะไม่ให้เกิดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ ในกับชีวิตของคุณและคุณและทำให้คุณได้เรียนรู้และปรับเปลี่ยนและก็ปรับตัวเอง ให้ให้ move on ในในสิ่งที่ถูกต้องหรือมีใครคนใดเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะทำ อ่าชีวิตแบบไหนทำตัวแบบไหนเพื่อจะให้เหมาะสมหรือจะให้เข้ากับคนคนนั้นที่จะเข้ามาที่จะเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะคนนี้หรือคนไหน ถ้าคุณ มีจิตที่ผูกกันในวันใดวันหนึ่งพวกคุณก็อาจจะได้ย้อนกลับมาหากัน หรือคุณอาจจะได้เจอกับคนที่มีความพร้อมสำหรับคุณแล้ว ในตอนนั้นทั้งคุณและเขาอาจจะพร้อมที่จะ คอมมิตเมนต์กันหรืออาจจะเป็นคู่กันแล้วก็สมหวังกันได้นะคะ แต่ในเวลาขณะนี้ที่คุณมาเปิดดูคำทำนาย เหมือนแบบว่าให้คุณยอมรับแล้วก็รักตัวเองนะคะ แล้วก็ ฟังเสียงลางสังหรณ์ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ แล้วก็ ออกไปใช้ชีวิต ในในในการรักตัวเองหรือออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็เหมาะตามหาความฝันของคุณก่อนในเวลาขณะนี้นะคะ เอาเป็นว่าแม่หมอเป็นกำลังใจให้ให้คุณก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆถึงว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรในความสัมพันธ์เขาเองก็ยังคิดถึงยังมองคุณเป็นคนที่ดีในสายตาเขาเสมอ แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ในในเรื่องใดก็ตามนะคะ ชอบกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวของคุณผ่านคอมเมนต์วันนี้แม่หมอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ต่อไปผู้ที่เลือกพลังงานกองที่สองนะคะ กองที่สองว่าในหัวข้อเขาจะกลับมาไหม เขาคิดอย่างไรกับคุณ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเนาะว่าตัวคุณเป็นอย่างไร ในขณะนี้สถานการณ์ที่คุณเจอตัวคุณเป็นอย่างไรในเวลาขณะนี้นะคะ โอเค อืม เหมือนคุณหลงละหลงรักคนคนนี้มากอะเนาะ และคุณเองก็รู้สึกผูกพันกับเขามากๆ อืม โอเค โอ้ คุณรักมากมากๆเลยอะ อืม อ่ะ ไพ่ไม่ยอมออกแป๊บหนึ่งนะคะ กับคนคนนี้เนาะ ในคนที่สิ่งที่คุณเป็น คุณรู้สึกว่าคุณผูกพันและคุณรู้สึกรักคนคนนี้มาก คุณมีความคาดหวังแล้วก็มีความมุ่งหวัง แต่ในเส้นทางที่คุณเจอหรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในเวลาขณะนี้ เหมือนคุณต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง อ่า จริงๆสถานการณ์มันก็ไม่ง่าย คนที่คุณดีลอยู่อาจจะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นหรือเป็นคนที่จริงจังนะคะ หรือสิ่งที่คุณนึกถึงคนคนนี้อยู่เนาะ ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าผูกพันกับเขา หรือคุณอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่เป็นแฟนเก่าของคุณ เป็นแฟนเก่าหรือเป็นคนที่คนอายุน้อยกว่า หรือบางคนก็เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะ ในความสัมพันธ์นี้มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกี่ยวกับความสัมพันธ์ มันอาจจะมีการตัดสินใจหรืออะไรกันไปแล้ว หรือคุณเองจะต้องตัดสินใจ อาจจะเคลียร์หรืออาจจะไปต่อหรือจะยังไงอะไรประมาณนี้นะ เหมือนมันเกิดขึ้นในสถานการณ์นี้ในสิ่งที่คุณเป็น ถ้าเป็นอย่างนี้ไปต่อกันได้ค่ะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไร อืม ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไร แน่นอนแหละ อาจจะมีการเคลียร์การจบ หรืออาจจะมีการตัดสินใจอะไรกันสักอย่าง อาจจะต้องได้คุยอะไรกัน เหมือนยังจบไม่สนิทอะไรก็ได้นะ ที่แม่หมอเห็นนะ อืม ทีนี้แล้วเขาอะคิดอย่างไรกับคุณตอนเนี้ย เขาเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์กัน โอเค จบแล้วจริงๆด้วย The Death มาบอกอย่างนั้น อืม อืม โอเคค่ะ อืม จากที่แม่หมอเห็น จริงๆแล้วน่ะ คุณก็มี คุณก็อาจจะผูกพันกับเขา แล้วก็คาดหวัง แต่จริงๆน่ะ เหมือนคุณที่ว่าคำว่าตัดสินใจอะ เหมือนคุณต้องตัดสินใจ move on หรือตัดสินใจที่จะรอ อะไรประมาณนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วน่ะ มันจบไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขานิ่ง ตอนนี้เขานิ่งกับคุณมาก เขาจบไปแล้ว เขาเด็ดขาดไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็มองหาเป้าหมายใหม่แล้ว แล้วก็มองหาซึ่งอนาคตใหม่ ชีวิตใหม่ ไปตาม อ่า ไปมองหาถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆ ในเรื่องราวของพวกคุณนะ มันเป็น อ่า มันเป็นถึงเวลาหรือช่วงเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ตาม ตามระยะเวลาหรือตามโชคชะตาของความสัมพันธ์ มัน มันไม่มีอะไรที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงแล้ว มันมีจะต้องหมุนหรือหรือต้องไปข้างหน้ากับชีวิต มันไม่สามารถที่จะย้อนอะไรกลับมาได้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขานิ่งกับคุณมากในเวลาขณะนี้เนาะ เขานิ่งมาก แล้วเขาก็มองถึงอะไรใหม่ๆ อนาคตใหม่ๆ กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ เช่นเดียวกันนะ ในตอนเนี้ย แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะคะ อืม โอเค บางคนอาจจะดีลกับคนต่างชาติจริงๆค่ะ ต่างชาติต่างภาษา ความแตกต่างของภาษา ความแตกต่างของเชื้อชาติ ความแตกต่างของวัฒนธรรม คำพูดหรืออะไรที่มันเป็น มันทำให้เป็นปัญหาการค่อนข้างที่จะเหนื่อย หรือ อ่า เขาก็มองว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่เก่งนะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้ชายที่เก่ง เป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเองดีมาก แล้วก็มีหัวใจที่ดีกับเขา แล้วก็เข้าใจเขา อ่า เขาก็เองก็รักคุณนะ ก็ยังรัก ก็ยังรัก แล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ในความ ในความรู้สึกนี้ ในสิ่งที่เป็น แต่ว่าในเวลาขณะนี้เขามีเรื่องราวที่ต้องทำ หรือในเรื่องที่เขาต้องไปในชีวิต คือเขาเหมือนมีเรื่องที่ต้องแบกรับภาระในเรื่องของ เรื่องของการงาน ในเรื่องของสิ่งที่เขาเจอในชีวิตนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะเครียด แล้วก็เหมือน ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้แบบมามุ่งมั่นสู่กับความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้คิดถึงในเรื่องของแนวทางความรักความสัมพันธ์อะไรอีกต่อไป เขาค่อนข้างที่จะ อ่า ฉลาด เขาพยา เขาทบทวนเรื่องราวทั้งหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาตัดสินใจดีแล้ว แล้วเขาก็ อ่า นึกถึง คิดถึง แต่ก็อาจจะนิ่ง แล้วก็ไม่อะไรเลยตอนเนี้ย เหมือนเขาแบบ คือเหมือนเงียบแล้วก็นิ่งมากค่ะในสิ่งที่เขาเป็น แล้วเขาก็ฉลาดในการที่ อ่า ทบทวนใน ในเรื่องราวที่ผ่านมา เขารู้ว่ามันเป็นไปได้ยาก แล้วเขาก็พยายามที่จะ อ่า ไม่ไม่ไม่ take โอไม่ไม่อะไรกับคุณทั้งนั้นนะคะ พยายามที่จะ ประคับประคองในชีวิตไปข้างหน้ามากกว่า ในสิ่งที่เขาประคับประคองหรือสิ่งที่เขาเป็นอ่ะก็คือเรื่องของการงาน ในเรื่องของชีวิตของเขามากกว่านะคะ ในสิ่งที่เขาเป็นในความสัมพันธ์นี้เนาะที่ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะคะ มันมีเรื่องที่ต้องมันจบไปแล้วอะค่ะ มันมันมันมีการเลิกลาแล้วก็จบกันไปจบกันจบกันแบบ ขาดแล้วด้วยนะ ตอนนี้เหมือนเขาแบบว่าเหมือนเขาจะไม่กลับมาแล้วด้วยอะค่ะ ในความสัมพันธ์ อ่ะขอดูสิคะว่าแล้วเขาจะย้อนกลับมาไหมอืม เขาเหนื่อยนะคะ ในสิ่งที่เป็น เขารู้สึกเครียดแล้วก็เหนื่อย ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ก็รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เจอ เหนื่อยกับสิ่งที่เป็น เหนื่อยที่ต้อง ที่ต้องจบหรือที่ต้องเลิกลา ก็ไม่ใช่ว่าไม่คิดไม่เครียด แต่ว่ามันก็เหนื่อยที่จะต้อง เหมือนมันมันมันไปกันยากอะค่ะ แล้วก็มันมีความสับสน แล้วก็มันไม่มีความมั่นคงอะไรเลยกับความสัมพันธ์นี้นะคะอ่าเหมือนเขาเองก็เหมือนจะเจอ เหมือนมีคน เหมือนจะเจอใครใหม่ หรือมีคนที่ อ่าเขารู้สึกชอบแล้วก็มีความคาดหวังอยู่เหมือนกันนะคะ อืม ในเวลาขณะนี้นะ แล้วก็เขารู้สึกว่าถึงว่าเขาจะเสียดายกับความสัมพันธ์กับคุณ แต่เขาเองก็ต้องมองไปชีวิตข้างหน้านะคะ อืม แล้วเขาจะย้อนกลับมาหาเราไหม ในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ จะมีวันที่เขาจะย้อนกลับมาหาเราไหมคะ อืม โอเค ในเวลาขณะนี้ในสิ่งที่เป็นตอนนี้เขานิ่งเขาเงียบใช่ไหม แต่เขายังไม่ได้ย้อนกลับมาในเวลาขณะนี้ แต่ว่าเขาก็ยังจะหึงจะหวงคุณอยู่นะ เหมือน ตอนเหมือนตอนนี้เขาต้องไปใช้ชีวิตหรือไปสะสางหรือไปอยู่ในระยะหนึ่ง แล้วอีกสักพักหนึ่งไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะคะ เมื่อทุกอย่าง มันผ่อนคลายหรือมันเคลียร์อะไรได้แล้ว เขาก็อาจจะกลับมา contact คุณ แต่การ contact คุณหรือการกลับมาหาคุณเนี่ย มันเป็นการหึงเป็นการหวง แล้วก็มา control คุณไว้ หรือมามองคุณเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ เท่านั้นนะคะ อืม เพราะว่าเขาก็เขาก็เหมือนเสียดาย แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่แบบว่าทุ่มเท มีความรักให้ใครก็ทุ่มเท เขามองเห็นถึงความดีของคุณ แต่ว่า ถ้าเขาจะกลับมาหรือย้อนกลับมาน่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักหรือมันจะสานต่อกับไปไปไปในแนวทางของความรักได้ เหมือนนึกถึงแล้วก็รู้ว่าคุณดีมาก รู้ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าอ่าอบอุ่น เวลาคุยหรือว่าเวลาอ่าพูดอะไรด้วยแล้วอะไรประมาณเนี้ย เหมือนได้รับแรงบันดาลใจ แล้วเหมือนก็เหมือนกลับมาเหมือนห่วงคุณไว้ ถ้าคุณเหมือนจะไปแล้ว แล้วไปมีใครใหม่หรืออะไรประมาณนี้นะ เหมือนเขาจะเหมือนเขาก็จะกลับมาสื่อสารกับคุณ แล้วก็ดึงคุณไว้อยู่ในเกม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเขาจะกลับมานะคะ อืม มันไม่ใช่การกลับมาแบบว่าเหมือนจะเริ่มต้นที่จะเป็นคู่ครองหรือเป็นคนรักกันได้ แต่จะกลับมาเหมือนจะมาดึงคุณอยู่ในเกมของความสัมพันธ์ แต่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 ไม่ใช่ในระยะนี้นะคะ อาจจะอีกนานนะคะที่เขาจะกลับมาเหมือนเขาไปใช้ชีวิตของเขาอยู่ แต่ว่าในเวลาขณะนี้คือเขานิ่งกับคุณมากนะในความสัมพันธ์ ทีนี้เรามาดูว่า แล้วไพ่ Oracle อยากบอกอะไรคุณนะคะ เขาบอกว่าให้คุณ healing นะคะ healing คือคือว่า ให้คุณเยียวยาหัวใจตัวเองจะดีกว่านะ ให้คุณเยียวยาหัวใจของตัวเองจะดีกว่า แล้วก็ให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ให้อภัยกับสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นมากับความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าเขาหรือคุณจะทำอะไรต่อกัน หรือมันเจ็บปวดต่อคุณ ให้คุณให้อภัยกับตัวเอง แล้วบอกใจตัวเอง แล้วให้อภัยตัวเอง แล้วก็ก้าวไปข้างหน้า ปล่อยปลดปล่อย แล้วก็ปล่อยวางตัวเองจะดีกว่านะคะ เขาบอกว่า love your first love yourself first ก็คือว่า เหมือนรักตัวเองก่อนนะคะ เหมือนรักตัวเองก่อนเนาะ รักตัวเองก่อน เคารพตัวเองก่อน ให้หันมามองมาสำรวจตัวเอง เมื่อเราอะรักตัวเองมากพอ ให้กำลังใจตัวเองมากพอ กลับมา healing กลับมา มาดูใจ กลับมา อ่า เหมือนมา อ่า ให้อภัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็เคลียร์พลังงานตรงนี้ออกไปจากชีวิตของคุณน่ะ เมื่อ แล้วคุณก็กลับมาดูแลตัวเอง กลับมารักตัวเอง มองตัวเองใหม่ ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่นะ คุณจะเจอกับรักที่ดีๆ ที่มันดีกว่านี้ แล้วก็ให้โอกาส ไม่ใช่ว่าความรักครั้งนี้มันเกิดขึ้นเป็นแบบนี้แล้ว คุณรู้สึกว่ามันจะไม่มีอีกแล้ว ความสัม ความรักแบบนี้คุณปิดกั้น อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ คุณยังมีคนดีๆเข้ามา เมื่อคุณปลดปล่อยหรือคุณเคลียร์พลังงานตรงนี้ได้แล้วน่ะ เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ วันนั้นน่ะ คนที่เหมาะสม คนที่ดีกับคุณจะเข้ามาหาคุณ แล้วก็ให้คุณจะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้รับโอกาสกับความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ และสิ่งที่คุณทำมากับคนกับคนคนนี้นะ คุณทำเต็มที่แล้ว คุณพยายามแล้ว ให้คุณภูมิใจเถอะค่ะว่าคุณทำเต็มที่แล้ว ถ้ามันจะจบ ก็ปล่อยให้มันจบไปนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่นะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะ ไม่ว่าคุณจะเลือกรอเขาหรือคุณจะเคลียร์ตัวเอง healing ตัวเองเพื่อรอคอยคนใหม่ จะยังไงก็ตามแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอ ขอให้คุณพบเจอกับคนรักที่คู่ควรและเหมาะสมกับคุณที่รักคุณด้วยสุดจิตสุดใจ และคุณก็รักเขาได้สุดจิตสุดใจเช่นเดียวกัน วันนี้แม่หมอลาไปก่อน ขอขอขอบคุณกับการติดตามการรับชมนะคะ ที่สนับสนุนกันและกันสำหรับผู้ที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ ขอการกด subscribe นะคะ ให้กับแม่หมอด้วย วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีจ้า เป็นกำลังใจให้นะ